ผมก็มีเหมือนกัน
อา
พี่เบิร์ตมีแล้วปุ้ยมีแล้วผมก็มีเหมือนกัน
ครับ
พาไปกินมะปรางพันธ์สุวรรณบาตรเคยได้ยินไหม
เคย
เป็นมะปรางพันธุ์พื้นเมืองของกำแพงเพชรแล้วหากินยากมากแล้วสวนนี้สวนเดียวที่ให้ผลผลิตออกมา
อ๋อ
แล้วคนจองหมดแล้ว
เออ
โอ้
จะกินก็กินไม่ได้แต่มันหากินยาก
โฮ อยาก
ครับ
นะครับคือมันจะรสหวานกรอบอร่อยเม็ดเล็ก
ทานอะ
อันนี้สำคัญเม็ดเล็กเพราะว่าเรากินเนื้อเยอะใช่ไหม
อืม
มะปรางสุวรรณบาตรเหรอ
นะฮะ สุวรรณบาตร
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับนะฮะที่สวนของหมอน้อยครับสวนหมอน้อยปลูกมะยงชิดแล้วก็มะปรางพันธุ์พื้นบ้านเก่าแก่ชื่อว่าพันธ์สุวรรณบาตรปีที่ผ่านมาผลผลิตน้อยนะครับเนื่องจากสภาพอากาศไม่ค่อยดีฟ้าฝนไม่เป็นใจแต่ปีนี้สภาพอากาศมันเอื้อทำให้มะปรางพันธ์สุวรรณบาตรเนี่ยออกผลผลิตได้ดีดูสินวลเชียนะลุงน้อยนะเจ้าของสวนเขาบอกว่ามะปรางพันธุ์นี้นะมันเป็นพันธุ์เก่าแก่ในกำแพงเพชรแทบจะไม่มีสวนไหนเก็บต้นไว้แล้วเนื่องจากต้นมะปรางพันธุ์นี้มันหนักนะออกลูกก็ยากให้ผลผลิตก็ไม่มากดังนั้นคนก็หันไปปลูกมะยงชิดแทนไง
ค่ะ
นะฮะมันก็ลูกใหญ่ๆโตๆกันไปนะฮะแต่ตนเนี่ยยังเก็บรักษาต้นนี้พันธุ์นี้เอาไว้เพราะเสียดายรสชาติของมัน มันอร่อยหวานกรอบเม็ดเล็กนะฮะผู้ที่นิยมบริโภคจะทราบกันดีแล้วก็จะไปสั่งจองทุกปีลุงออกหรือยังขอจองหน่อยจองต้นนี้พันธุ์นี้เลย
อืม
นะถึงขนาดคนที่สั่งจองต้องมาช่วยเก็บเพราะว่าเก็บไม่ทันนะฮะราคาเนี่ยจะแพงกว่ามะยงชิดที่ขายตามตลาดทั่วไปนะฮะ
ฮะ
โดยมะปรางพันธ์สุวรรณบาตรนั้นจะขายจากสวนเนี่ยกิโลกรัมหนึ่ง300 บาท300 บาทจากสวนแต่ไปขายต่ออีกทอดหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับสำหรับลุงน้อยเนี่ยเมชีพนะปลูกมะปรางสุวรรณบาตรแล้วก็มะยงชิดมานานหลายสิบปีแล้วตอนนี้อายุ 82 แล้วแต่ยังคงแข็งแรงยังปีนต้นไม้เห็นไหมเซียนทีเดียวครับนะยังสามารถปีนต้นมะปรางไปเก็บผลผลิตได้นี่โอ้โหแกแข็งแรงมากใครสนใจไปได้ครับ ไปซื้อมะปรางพันธ์สุวรรณบาตรได้นะไปสั่งจองไว้ของผลผลิตปีหน้าก็ได้เลยนะไปที่นี่ที่สวนของลุงน้อยลง search ดูก็ได้นะอยู่ที่ตำบลคลองขุงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับนะ
ฮะ ไปที่